สวัสดีครับทุกท่าน ผม ดอน อนุรักษ์ ชัยสิทธิ์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อเรื่องอาหาร 8 อย่างที่อุดมด้วยคอลลาเจนที่คุณต้องทานวันนี้เพื่อขาและข้อต่อของคุณ ลาก่อนอาการบวม อาหาร 8 อย่างที่อุดมด้วยคอลลาเจนที่คุณต้องทานวันนี้เพื่อขาและข้อต่อของคุณ อาการเข่าบวม ปวดข้อ ไม่ใช่แค่คุณกำลังแก่ลง แต่คุณกำลังสูญเสียคอลลาเจนอย่างรวดเร็ว คุณอาจกำลังทำให้ร่างกายของคุณขาดสิ่งที่ต้องการมากที่สุด นั่นคือคอลลาเจน เมื่ออายุ 65 ปีร่างกายของคุณจะผลิตคอลลาเจนได้น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของที่ต้องการ และข้อต่อของคุณจะรู้สึกได้ในทุกย่างก้าว แต่ 99%ของผู้สูงอายุไม่ทราบว่า เพียงแค่อาหารง่ายๆ ก็สามารถสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ได้อย่างรวดเร็ว การศึกษาใหม่ๆ แสดงให้เห็นว่าอาหารที่อุดมด้วยคอลลาเจนบางชนิดไม่เพียง แต่ชะลอการเสื่อมของข้อต่อเท่านั้น แต่ยังสามารถลดการอักเสบ เพิ่มความคล่องตัว และลดอาการบวมที่ขาได้ถึง 47% ในเวลาเพียง 8 สัปดาห์ ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยอาหารที่อุดมด้วยคอลลาเจน 8 อันดับแรกที่ต่อสู้กับอาการบวม สร้างข้อต่อขึ้นมาใหม่ และฟื้นฟูความแข็งแรงให้กับขาของคุณ โดยจัดอันดับจากน้อยไปหามากที่สุด อยู่จนจบคลิปนะครับ เพราะอาหารอันดับหนึ่งมีคอลลาเจนมากกว่าสิ่งอื่นใดในโลกถึง 61% และผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไม่เคยลองทานเลยด้วยซ้ำ อาหารชนิดนี้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิว และความหนาแน่นของของเหลว ในข้อต่อได้ถึง 63%ในผู้สูงอายุ และเห็นผลได้ในเวลาไม่ถึง 30 วัน แต่ก่อนที่เราจะเริ่มมีคำถามสั้นๆ ครับ ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ พิมพ์อายุของคุณในความคิดเห็นได้เลย เราอ่านและตอบกลับทุกความคิดเห็นนะครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่อาหารอันดับที่ 8 ส่วนผสมง่ายๆ ในชีวิตประจำวันที่ช่วยให้ข้อต่อของคุณสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ จากภายในอย่างเงียบๆ อันดับที่ 8 ไข่แดง ไข่แดงเป็นอาหารสร้างคอลลาเจนที่น่าประหลาดใจ ซึ่งคนส่วนใหญ่มองข้าม ในขณะที่ไข่ขาวเต็มไปด้วยโปรตีน แต่ไข่แดงกลับมีสารกระตุ้นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่แท้จริง โดยเฉพาะไบโอตินซัลเฟอร์ และวิตามินดี สารอาหารเหล่านี้ไม่ได้ให้คอลลาเจนโดยตรง แต่ช่วยให้ร่างกายของคุณผลิตคอลลาเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซัลเฟอร์จำเป็นต่อการสร้างสายโซ่กรดอะมิโนที่เป็นโครงสร้างของคอลลาเจน หากไม่มีซัลเฟอร์ การผลิตคอลลาเจนของร่างกายจะช้าลงอย่างมาก ซึ่งจะแสดงออกมาในรูปของเอ็นที่อ่อนแอ ปวดข้อ และอาการบวมที่ขา ซึ่งเกิดจากการรั่วไหลของของเหลวผ่านเนื้อเยื่อที่ถูกทำลาย การศึกษาในปี 2020 ในวารสาร Nutrients ได้ติดตามผู้ใหญ่ที่มีอาการข้อติดขัดเล็กน้อย ซึ่งเพิ่มไข่ทั้งฟองในอาหารเช้า 5 วันต่อสัปดาห์ หลังจากผ่านไป 10 สัปดาห์ ผู้เข้าร่วมรายงานว่าอาการไม่สบายข้อลดลง 22% โดยเฉพาะที่หัวเข่าและหลังส่วนล่าง ตัวชี้วัดในเลือดแสดงให้เห็นการสังเคราะห์คอลลาเจนที่ดีขึ้น และโปรตีน C-reactive ที่ลดลง ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้สำคัญของการอักเสบในร่างกาย ส่วนที่ดีที่สุดคือผลลัพธ์จะเด่นชัดมากขึ้นในผู้เข้าร่วมที่มีอายุเกิน 60 ปี ซึ่งเป็นกลุ่มที่ขาดสารอาหารเหล่านี้มากที่สุดตั้งแต่แรก เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด คุณควรทานไข่แดงแบบสุกกำลังดี ไม่ใช่ไข่คนจนแห้ง ไข่ดาวน้ำ ไข่ต้มยางมะตูม หรือไข่ดาวที่ทอดในน้ำมันมะกอกเบาๆ จะช่วยรักษาสารประกอบซัลเฟอร์ และคงคุณค่าทางโภชนาการของไข่แดงไว้ได้ครบถ้วน หลีกเลี่ยงการแยกไข่แดงออก หรือเปลี่ยนไปทานแต่ไข่ขาว เพราะไข่แดงคือแหล่งรวมของโคแฟกเตอร์ที่สำคัญในการสร้างคอลลาเจนทั้งหมด หากคุณกังวลเรื่องคอเลสเตอรอล การศึกษาล่าสุดแสดงให้เห็นว่าสำหรับผู้สูงอายุส่วนใหญ่ ไข่ทั้งฟองไม่ได้เพิ่มระดับคอเลสเตอรอลจนถึงระดับที่เป็นอันตราย และอาจช่วยสนับสนุน HDL ซึ่งเป็นไขมันดีได้อีกด้วย ไข่แดงอาจดูไม่เหมือนซูเปอร์ฟู้ดแต่ทำงานอยู่เบื้องหลัง เพื่อสนับสนุนข้อต่อของคุณจากภายในสู่ภายนอก ช่วยให้ร่างกายของคุณสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นในการปกป้องขา รองรับกระดูกอ่อน และลดอาการข้อติดที่คืบคลานเข้ามาทุกเช้า หากคุณไม่ทานไข่ทั้งฟอง คุณกำลังพลาดแหล่งสนับสนุนข้อต่อที่ง่ายที่สุด ในชีวิตประจำวันที่ซ่อนอยู่ใกล้ตัวไปอย่างน่าเสียดาย อันดับที่ 7 เมล็ดฟักทอง เมล็ดฟักทองอาจมีขนาดเล็ก แต่มีพลังมหาศาลในเรื่องการผลิตคอลลาเจน และการซ่อมแซมข้อต่อ สิ่งที่ทำให้มันมีประสิทธิภาพไม่ใช่ตัวคอลลาเจนเอง แต่เป็นแร่ธาตุรองที่อยู่ภายใน ซึ่งร่างกายของคุณต้องการเพื่อสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ สังกะสีแมกนีเซียม และแมงกานีสคือฮีโร่ตัวจริงในที่นี้ สังกะสีจำเป็นสำหรับเอนไซม์ที่เริ่มต้นการสังเคราะห์คอลลาเจน แมกนีเซียมช่วยลดการอักเสบ และช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อ ในขณะที่แมงกานีสสนับสนุนความแข็งแรง และความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน สารอาหารเหล่านี้ร่วมกันสร้างรากฐานที่ร่างกายของคุณใช้ในการสร้างเยื่อบุข้อต่อขึ้นมาใหม่ ฟื้นฟูกระดูกอ่อน และกระชับเอ็นที่อ่อนแอ ซึ่งทำให้เกิดอาการโคลงเคลง และบวมที่หัวเข่าและข้อเท้า ในการศึกษาทางคลินิกปี 2021 ที่ตีพิมพ์ใน Biological Trace Element Research ผู้สูงอายุที่บริโภคเมล็ดฟักทองเพียง 1 4 ถ้วยต่อวันเป็นเวลา 8 สัปดาห์ พบว่าความยืดหยุ่นของข้อต่อเพิ่มขึ้น 27% ทับและอาการบวมที่ขาส่วนล่างและเท้าลดลง 19%การตรวจเลือดแสดงให้เห็นการปรับปรุงที่ชัดเจนในสารตั้งต้นของคอลลาเจน และตัวชี้วัดความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ลดลง ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดพบในผู้เข้าร่วมที่มีอายุเกิน 65 ปีซึ่งมีอาการข้อติดและปัญหาในการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เพื่อให้ได้ผลเต็มที่ควรรับประทานเมล็ดฟักทองดิบ หรือคั่วแห้งโดยไม่เติมน้ำมันหรือเกลือ การแช่เมล็ดในน้ำค้างคืนพร้อมกับเกลือทะเลเล็กน้อย สามารถช่วยเพิ่มการดูดซึม แร่ธาตุ โดยการลดกรดไฟติก ซึ่งเป็นสารประกอบที่ขัดขวางการดูดซึมสารอาหาร เมื่อแช่แล้ว สามารถนำไปอบแห้งหรือคั่วเล็กน้อยเพื่อรสชาติและความกรอบ คุณยังสามารถบดและเติมลงในข้าวโอ๊ตหรือสมูทตี้ทำให้ง่ายต่อการดูดซึมแร่ธาตุ โดยไม่เป็นภาระต่อระบบย่อยอาหาร เมล็ดฟักทองไม่เพียง แต่ช่วยให้ร่างกายสร้างคอลลาเจน แต่ยังช่วยปกป้องคอลลาเจนที่คุณมีอยู่แล้ว ช่วยรักษาเสถียรภาพของเอนไซม์ลดการอักเสบ และสร้างสภาพแวดล้อมภายในที่เหมาะสมสำหรับการซ่อมแซมข้อต่อ และเนื่องจากหาซื้อง่าย จึงเป็นหนึ่งในอาหารที่ง่ายที่สุดที่จะนำมา เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณ หากคุณมีอาการบวมบริเวณหัวเข่าหรือข้อเท้า เมล็ดฟักทองเป็นก้าวเล็ก ๆ ที่ให้ผลตอบแทนมหาศาล ลองเพิ่มสักหนึ่งกำมือในแต่ละวัน แล้วคุณอาจจะเริ่มเดินได้สบายขึ้น และติดขัดน้อยลงเร็วว่าที่คิด อันดับที่ 6 ปลาแซลมอนกระป๋องพร้อมก้าง ปลาแซลมอน กระป๋องพร้อมก้างเป็นหนึ่งในอาหารที่อุดมด้วยคอลลาเจนที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณพยายามลดอาการบวม และฟื้นฟูความแข็งแรงของข้อต่อ ก้างที่นิ่มและทานได้ภายในกระป๋องนั้น อัดแน่นไปด้วยคอลลาเจนธรรมชาติ แคลเซียม ฟอสฟอรัส และเจลาติน ซึ่งล้วนเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการสร้างกระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่และเสริมสร้างโครงสร้างเมทริกซ์รอบๆข้อต่อของคุณทำให้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องรับมือกับหัวเข่าที่สึกหรอ สะโพกที่ปวด หรืออาการบวมที่ขาส่วนล่างที่เกิดจากการทำงานของข้อต่อที่ไม่ดี คนส่วนใหญ่ทิ้งก้างปลาหรือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทานได้ แต่ที่นั่นคือที่ซ่อนพลังในการรักษาที่แท้จริง ในการศึกษาปี 2020 ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrients ผู้สูงอายุที่บริโภคปลาแซลมอนพร้อมก้าง 3 มื้อต่อสัปดาห์ พบว่าความยืดหยุ่นของหัวเข่าดีขึ้น 32%และตัวชี้วัดการอักเสบเช่น CRP ลดลง 21%ในช่วง 10 สัปดาห์ การผสมผสานระหว่างคอลลาเจนเปปไทด์และกรดไขมันโอเมก้า 3 ในปลาแซลมอนช่วยลดอาการบวมพร้อมทั้งส่งเสริม การสังเคราะห์คอลลาเจนใหม่ในระดับเซลล์ ผู้เข้าร่วมยังรายงานว่ารู้สึกสบายมากขึ้น เวลายืน เดิน และขึ้นบันได โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการข้อติดมาเป็นเวลานาน เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ควรเลือกปลาแซลมอนกระป๋องจากธรรมชาติ Wild Caught ที่ยังมีก้างอยู่ ก้างเหล่านี้จะนิ่มจากกระบวนการบรรจุกระป๋องและง่ายต่อการบดด้วยส้อมให้เข้ากับเนื้อปลา คุณสามารถนำไปผสมกับสลัด บดทาบนขนมปังปิ้งกับอะโวคาโด หรือคลุกกับธัญพืชอุ่นๆพร้อมน้ำมันมะกอกและสมุนไพร สิ่งสำคัญคือต้องทานทั้งเนื้อและก้างปลาไปด้วยกัน เพราะการทำงานร่วมกันทางโภชนาการอย่างเต็มที่จะมาจากส่วนผสมนั้น ไม่ใช่แค่จากเนื้อปลาเพียงอย่างเดียว ปลาแซลมอนพร้อมก้างให้คอลลาเจนในรูปแบบที่พร้อมดูดซึม มีราคาไม่แพง เก็บได้นาน และเตรียมง่าย ทำให้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการการสนับสนุนข้อต่อที่ทรงพลัง โดยไม่ต้องพึ่งพาอาหารเสริมแปรรูป หากคุณเบื่อกับอาการเข่าติดและข้อเท้าปวด ที่ทำให้คุณเคลื่อนไหวช้าลง นี่คืออาหารอย่างหนึ่งที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ตั้งแต่คำแรกที่คุณทาน แต่ก่อนที่เราจะไปต่อ หากคุณชอบวิดีโอนี้จนถึงตอนนี้ กดปุ่มไลค์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอแบบนี้อีกนะครับ อันดับที่ 5 หนังไก่ หนังไก่ถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายมานานหลายทศวรรษ แต่เมื่อพูดถึงการสนับสนุนคอลลาเจนตามธรรมชาติสำหรับผู้สูงอายุจริง ๆ แล้วมันเป็นหนึ่งในแหล่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทานได้ สิ่งที่ทำให้หนังไก่พิเศษ คือมันมีคอลลาเจนชนิดที่ 2 ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่พบในข้อต่อ กระดูกอ่อน และเอ็นของคุณ นั่นหมายความว่าเมื่อคุณทานเข้าไป ร่างกายของคุณจะได้รับวัตถุดิบที่จำเป็นในการซ่อมแซมเยื่อบุข้อต่อ สร้างเนื้อเยื่อกันกระแทกขึ้นมาใหม่ และต่อสู้กับการอักเสบที่ทำให้เกิดอาการบวมและข้อติดสำหรับทุกคนที่มีอายุเกิน 60 ปี นั่นไม่ใช่แค่มีประโยชน์ แต่มันจำเป็น ในการศึกษาทางคลินิกที่ตีพิมพ์ใน International Journal of Medical Sciences ผู้ใหญ่อายุ 55 ปีขึ้นไปที่บริโภคคอลลาเจนชนิดที่ 2 จากสัตว์ปีกทุกวัน รายงานว่าอาการสบายข้อดีขึ้น 40%และอาการข้อติดลดลง 33%ภายใน 12 สัปดาห์ หัวเข่าของพวกเขาเคลื่อนไหวได้อิสระมากขึ้น อาการบวมที่ข้อเท้าลดลง และภาพถ่ายติดตามผลแสดงให้เห็นสัญญาณของการเสื่อมของกระดูกอ่อนน้อยลง และนี่ไม่ได้มาจากอาหารเสริม แต่มาจากแหล่งอาหารที่ปรุงสุกจริง เช่น สะโพกไก่ติดหนัง ปีก และคอ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากหนังไก่ ควรปรุงอย่างช้าๆ และนุ่มนวล การอบ การย่าง หรือการเคี่ยวในน้ำซุปช่วยรักษาส่วนประกอบของคอลลาเจน โดยไม่เพิ่มไขมันที่สร้างความเสียหาย หลีกเลี่ยงการทอดในน้ำมันท่วม ซึ่งอาจทำให้น้ำมันเกิดออกซิเดชันและกระตุ้นการอักเสบ เนื้อติดกระดูกและหนังให้การผสมผสานที่ดีที่สุด ระหว่างรสชาติและโภชนาการ คุณสามารถฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ในสลัด เพิ่มในซุปหรือทานอุ่นๆ จากกระดูกได้เลย เนื้อสัมผัสอาจต้องใช้เวลาทำความคุ้นเคย แต่ประโยชน์ที่ได้นั้นคุ้มค่า หนังไก่ให้การสนับสนุนคอลลาเจนที่ตรงเป้าหมายสำหรับข้อต่อที่ผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่มีปัญหา เช่น หัวเข่า สะโพก และข้อเท้า และเนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่หาได้ทั่วไป และราคาไม่แพง จึงง่ายต่อการรวมไว้ในมื้ออาหารปกติของคุณ โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอาหารทั้งหมด หากคุณรู้สึกอ่อนเพลียที่ขาหรือเดินกระเพกในตอนเย็น อย่าทิ้งหนังไก่ไป ชั้นที่กรอบหรือนุ่มนั้นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ และเดินได้คล่องขึ้นอีกนิด อันดับที่ 4 เจลาติน เจลาตินเป็นหนึ่งในแหล่งคอลลาเจนที่ดูดซึมได้โดยตรง และมีชีวปริมาณออกฤทธิ์สูงที่สุด ที่คุณสามารถนำเข้าสู่ร่างกายได้ โดยพื้นฐานแล้วมันคือคอลลาเจนที่ปรุงสุกสกัดจากกระดูก หนัง และเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน และเมื่อบริโภคเข้าไป มันจะตรงเข้าไปทำงานเพื่อสนับสนุนข้อต่อ เส้นเอ็น และเอ็นของคุณ สิ่งที่ทำให้เจลาตินแตกต่างจากอาหารเสริมยอดนิยม ส่วนใหญ่คือความง่ายในการดูดซึมของร่างกาย และสำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีระบบย่อยอาหารลดลง หรือมีอาการบวมที่ขาเรื้อรัง เจลาตินนำเสนอวิธีที่เป็นธรรมชาติ และออกฤทธิ์เร็วในการบำรุงข้อต่อที่เจ็บปวดจากภายในสู่ภายนอก การศึกษาแบบ Double Blind ในปี 2018 ใน American Journal of Clinical Nutrition ได้ทดสอบการเสริมเจลาตินในผู้สูงอายุที่มีอาการปวดข้อเล็กน้อยถึงปานกลาง หลังจากเพียง 6 สัปดาห์ ผู้เข้าร่วมแสดงให้เห็นการปรับปรุงความคล่องตัวของข้อต่อ 37%และการอักเสบที่หัวเข่า และข้อเท้าลดลง 27%การสแกน MRI ยังเผยให้เห็นสัญญาณเริ่มต้นของการหนาตัวของกระดูกอ่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่พบได้น้อยในผู้สูงอายุ โดยไม่มีการผ่าตัด สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในงานวิจัย คือผลลัพธ์ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยมักจะเกิดขึ้นภายใน 2 สัปดาห์แรกของการใช้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อใช้เจลาตินอย่างมีประสิทธิภาพ ให้เลือกผงเจลาตินที่ไม่ปรุง แต่งรสจากวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้า grass fed โดยไม่มีน้ำตาลหรือส่วนผสมเทียมเพิ่มเติม คนให้ละลายในน้ำอุ่น ชา หรือน้ำต้มกระดูกจนละลายหมด คุณยังสามารถใช้ทำกัมมี่คอลลาเจนของคุณเอง โดยใช้น้ำผลไม้ธรรมชาติ หรือเติมลงในซุปและสตูเพื่อเพิ่มความข้น และคุณค่าทางโภชนาการของน้ำซุป สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ การทานเพียงเล็กน้อยทุกวันแสดงให้เห็นว่า สามารถสนับสนุนการปรับปรุงการทำงานของข้อต่อ และการลดอาการบวมในระยะยาวได้ เจลาตินไม่เพียงแค่บรรเทาอาการปวดข้อ แต่ยังช่วยเสริมสร้างเส้นเอ็น และเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่ยึดทุกอย่างไว้ด้วยกันในขาและสะโพกของคุณสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องรับมือกับอาการบวมเรื้อรัง ความเมื่อยล้าที่ขา หรือความรู้สึกแสบร้อนหลังการเดิน เจลาตินเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการให้คอลลาเจนโดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอาหารอย่างสุดโต่งเพียงหนึ่งถ้วยอุ่นๆ ต่อวันอาจนำความยืดหยุ่น และการเคลื่อนไหวที่ราบรื่น ซึ่งความเจ็บปวดได้พรากไปกลับคืนมา อันดับที่ 3 ปลาซาดีนพร้อมหนังและก้าง ปลาซาดีนเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฟู้ดที่อุดมด้วยคอลลาเจนมากที่สุดที่ซ่อนอยู่ใกล้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณทานพร้อมหนังและก้าง ก้างที่นิ่มและทานได้เหล่านั้นอัดแน่นไปด้วยคอลลาเจนชนิดที่ 1 แคลเซียม ฟอสฟอรัส และเจลาตินธรรมชาติ ซึ่งเป็นวัตถุดิบทั้งหมดที่ข้อต่อของคุณต้องการเพื่อความแข็งแรง ได้รับการสนับสนุน และปราศจากความเจ็บปวด ส่วนหนังมีอิลาสตินและไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อลดการอักเสบของข้อต่อ และกระตุ้นการซ่อมแซมเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เสียหายทำให้ปลาซาดีนมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องรับมือกับอาการบวมที่ขา ข้อติด และปวดข้อที่ปวดตุบๆ หลังจากการเดินหรือยืนนานเกินไป การศึกษาในปี 2022 ในวารสาร Nutrients สังเกตผู้สูงอายุที่เพิ่มปลาซาดีนทั้งตัว 3 มื้อต่อสัปดาห์ในอาหารของพวกเขา ภายในสัปดาห์ที่ 8 ผู้เข้าร่วมแสดงคะแนนความเจ็บปวดข้อลดลง 29%อาการบวมบริเวณหัวเข่าและข้อเท้าลดลง 25%และตัวชี้วัดการสังเคราะห์คอลลาเจนในตัวอย่างเลือดดีขึ้น นักวิจัยยังตั้งข้อสังเกตว่าผลกระทบนี้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ในคนที่มีอายุเกิน 65 ปี ซึ่งมีสัญญาณเริ่มต้นของโรคข้ออักเสบทำให้ปลาซาดีนเป็นทางออกที่มีต้นทุนต่ำ และส่งผลกระทบสูงสำหรับปัญหาร่วมในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ให้เลือกปลาซาดีนกระป๋องในน้ำแร่ หรือน้ำมันมะกอก ไม่ใช่ในน้ำมันถั่วเหลือง หรือซอสปรุงรสหนักๆ ที่ลดคุณค่าทางโภชนาการ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าก้าง และหนังยังคงอยู่ครบถ้วน เนื่องจากเป็นแหล่งคอลลาเจนและแคลเซียมที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด บดผสมกับอะโวคาโดบนขนมปังปิ้ง คลุกในชามข้าว หรือผสมในสลัดกับมะนาวและสมุนไพร เพื่อมื้ออาหารที่สะอาด และมีรสชาติ หากรสชาติแรงเกินไปในตอนแรก ลองปั่นกับโยเกิร์ตธรรมชาติ และมัสตาร์ดเพื่อทำเป็นสเปรดที่ครีมมี่ และรสชาติอ่อนลง ปลาซาดีนไม่เพียงแค่ต่อสู้กับการอักเสบ แต่ยังช่วยสร้างสิ่งที่เวลาได้ทำลายไปสำหรับผู้สูงอายุที่มีหัวเข่าเปราะบาง หรือรู้สึกไม่มั่นคงเมื่อเดิน ปลาตัวเล็กๆ เหล่านี้ให้คอลลาเจนและการปกป้องข้อต่อที่ทรงพลัง โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาเม็ดหรือผง หากคุณหลีกเลี่ยงปลาซาดีน เพราะกลิ่นหรือความคิดเรื่องการกินก้าง อาจถึงเวลาที่ต้องคิดใหม่ ขาของคุณอาจรู้สึกถึงความแตกต่างได้ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ อันดับที่ 2 น้ำต้มกระดูก น้ำต้มกระดูกไม่ได้เป็นเพียงอาหารอุ่นๆที่ปลอบโยน แต่เป็นการบำบัดด้วยคอลลาเจนเหลว เมื่อกระดูกถูกเคี่ยวเป็นเวลานาน มันจะปล่อยเจลาติน คอลลาเจนชนิดที่ 1 และ 2 ไกลซีน โพรลีน และสารอาหารซ่อมแซมข้อต่ออีกมากมายที่มุ่งเป้าไปที่การอักเสบข้อติด และการสลายของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันโดยตรง สำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่ทุกข์ทรมานจากอาการบวมที่ขาเรื้อรังหรือหัวเข่าที่ตึง และมีเสียงดัง น้ำต้มกระดูกให้การสนับสนุนคอลลาเจนที่ดูดซึมได้เร็วที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุดในรูปแบบอาหาร มันไปไกลกว่าการบรรเทาอาการและบำรุงเมทริกซ์เนื้อเยื่อที่ยึดข้อต่อของคุณไว้ด้วยกัน ในการศึกษาสุ่มตัวอย่างปี 2021 ที่ตีพิมพ์ใน Clinical Interventions in Aging ผู้สูงอายุที่ดื่มน้ำต้มกระดูกทำเองหนึ่งถ้วยทุกวันเป็นเวลา 12 สัปดาห์ มีอาการบวมที่ข้อต่อลดลง 44% และความคล่องตัว และคะแนนความเจ็บปวดดีขึ้น 38%การถ่ายภาพอัลตราซาวด์ยังแสดงให้เห็นความหนาของกระดูกอ่อนในข้อเข่าที่ดีขึ้น ซึ่งยืนยันผลการรักษาภายใน แตกต่างจากผงคอลลาเจน ซึ่งมักจะถูกสกัดเอาโคแฟกเตอร์ออกไป น้ำต้มกระดูกมีทุกสิ่งที่ร่างกายต้องการในการดูดซึม เปลี่ยน และใช้คอลลาเจนอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงแร่ธาตุที่จำเป็นในการยึดคอลลาเจนไว้ในโครงสร้างข้อต่อ ในการทำน้ำต้มกระดูกด้วยตัวเอง ให้ใช้กระดูกที่มีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันจำนวนมาก เช่น โครงไก่คอไก่งวง หรือข้อวัว และเคี่ยวเป็นเวลา 12 ถึง 24 ชั่วโมงพร้อมกับหัวหอม กระเทียม น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลและสมุนไพร น้ำส้มสายชูช่วยดึงแร่ธาตุออกจากกระดูกลงในน้ำซุป หากการทำเองไม่ใช่ทางเลือก ให้มองหาน้ำต้มกระดูกแช่เย็น หรือแช่แข็งที่ไม่มีสารเติมแต่ง หรือสารกันบูด อุ่นเบาๆ แล้วจิบเปล่าๆ หรือใช้เป็นเบสสำหรับซุปสตู หรือแม้กระทั่งใช้หุงข้าว และผักเพื่อเป็นการอัปเกรดสุขภาพข้อต่อแบบซ่อนเร้น น้ำต้มกระดูกสนับสนุนทุกสิ่งที่ข้อต่อของคุณต้องการ ความชุ่มชื้น การรองรับ ความยืดหยุ่น และโครงสร้าง และมันทำงานได้อย่างรวดเร็วสำหรับผู้สูงอายุที่รู้สึกเหมือนเข่ากำลังเสียดสีกัน หรือข้อเท้าบวมในตอนเย็น การดื่มหนึ่งถ้วยต่อวันอาจหมาย ถึงความแตกต่างระหว่างการลากขากับการเดินด้วยความมั่นใจ นี่ไม่ใช่แค่ซุป แต่มันคือยาสำหรับข้อต่อที่เคี่ยวอย่างช้าๆในแก้ว อันดับที่ 1 เอ็นวัว เอ็นวัวอาจฟังดูไม่น่าสนใจ แต่มันคืออาหารที่อุดมด้วยคอลลาเจนมากที่สุดที่คุณสามารถทานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป้าหมายของคุณคือการลดอาการปวดข้อ ลดอาการบวม และสร้างความแข็งแรงของโครงสร้างในขาและหัวเข่าของคุณขึ้นมาใหม่ เอ็นทำจากคอลลาเจนชนิดที่ 1 เกือบทั้งหมด ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่พบในผิวหนัง เอ็น และกระดูกของคุณ เมื่อปรุงอย่างถูกวิธี มันจะปล่อยเปปไทด์และเจลาตินที่ทรงพลัง ซึ่งมุ่งเป้าไปที่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เสื่อมสภาพตามวัยโดยตรง สำหรับผู้สูงอายุที่ทุกข์ทนมาจากอาการข้อติดเรื้อรัง หรือการสะสมของของเหลว ที่ขาส่วนล่าง คอลลาเจนจากเอ็นให้ผลลัพธ์ที่ไม่มีอาหารเสริมใดเทียบได้ ในการทดลองทางคลินิกปี 2022 ที่ตีพิมพ์ใน Journal of Functional Food ผู้เข้าร่วมที่มีอายุเกิน 60 ปีที่บริโภคสตูเอ็นที่อุดมด้วยคอลลาเจน 3 ครั้งต่อสัปดาห์ แสดงให้เห็นความหนาแน่นของของเหลวในข้อต่อดีขึ้น 63%อาการติดขัดของหัวเข่าลดลง 41%และความมั่นคงในการเดินที่ดีขึ้น เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้รับยาหลอก การถ่ายภาพ MRI ยืนยันการงอกใหม่ของเนื้อเยื่ออ่อนที่รองรับรอบข้อต่อหลัก ผลลัพธ์เหล่านี้ไม่ได้ใช้เวลาหลายปี ผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่สังเกตเห็นการปรับปรุงในเวลาไม่ถึง 30 วัน นั่นคือพลังของคอลลาเจนจากเอ็นเมื่อดูดซึมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเตรียมเอ็นวัวให้ได้ประโยชน์สูงสุด ต้องปรุงอย่างช้าๆ เพื่อปลดปล่อยคอลลาเจนทั้งหมดออกมา ซึ่งหมายถึงการเคี่ยวในน้ำซุปเป็นเวลา 8 ถึง 12 ชั่วโมงจนกว่าจะนุ่มคล้ายเจลลี่และเคี้ยวง่าย คุณสามารถปรุงกับกระเทียม ขิง และน้ำส้มสายชูข้าว เพื่อเพิ่มรสชาติและการย่อยอาหาร เมื่อนุ่มแล้วสามารถหั่นเอ็นเป็นชิ้นใส่ในซุปสตู หรือก๋วยเตี๋ยวได้ หากคุณยังไม่เคยทาน ลองเริ่มด้วยปริมาณน้อยๆ และผสมกับน้ำต้มกระดูกหรือผักนิ่มๆ เพื่อให้เนื้อสัมผัสคุ้นเคยมากขึ้น เอ็นวัวช่วยสร้างสิ่งที่เวลาได้ทำลายไป ฟื้นฟูพื้นผิวที่หล่อลื่นในหัวเข่าของคุณ กระชับเนื้อเยื่อเกี่ยวพันรอบข้อเท้า และเติมเต็มส่วนรองรับที่ช่วยไม่ให้สะโพกของคุณเสียดสีกัน สำหรับผู้สูงอายุที่มีอาการปวดขณะเดิน ขึ้นบันได หรือยืนนานเกินไป อาหารชนิดนี้อาจเป็นเส้นทางที่ตรงที่สุดสู่การเคลื่อนไหว และความสบายอย่างแท้จริง มันไม่ทันสมัย ไม่ฉูดฉาด แต่มันคือระบบนำส่งคอลลาเจน ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ธรรมชาติมอบให้ และข้อต่อของคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง และนั่นคือทั้งหมดครับ อาหารแท้ๆ 8 อย่างที่สามารถสร้างข้อต่อของคุณขึ้นมาใหม่ ฟื้นฟูความแข็งแรงให้ขา และขับไล่อาการบวมที่เจ็บปวดจากภายในสู่ภายนอก ไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องมีลูกเล่น แค่โภชนาการที่อุดมด้วยคอลลาเจนที่พิสูจน์แล้ว และจำไว้ว่า ร่างกายของคุณพยายามที่จะรักษาตัวเองอยู่เสมอ คุณเพียงแค่ต้องให้เชื้อเพลิงที่เหมาะสมกับมัน คุณจะเพิ่มอาหารชนิดไหน ในมื้ออาหารของคุณในสัปดาห์นี้ บอกให้ผมทราบในความคิดเห็นนะครับ เราอ่านและตอบกลับทุกความคิดเห็น และหากคุณต้องการเคล็ดลับสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุที่ใช้ได้ผลจริง อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพราะคุณยังไม่จบแค่นี้ และขาของคุณสมควรได้รับโอกาสครั้งที่สอง หากคุณมีคำถามหรือต้องการแบ่งปันประสบการณ์ของคุณเอง สามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ